ก็พัดลมมาเดิมครับแต่ว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นใหญ่นะครับนี่ นะครับรุ่นใหญ่ตัวใหญ่ ครับ ตัวนี้รุ่นนี้ส่วนมากจะทนนะครับแล้วก็ไม่ค่อยเสียง่ายนะครับ นะครับเป็นของฟิลิปครับผม สิบหกนิ้วนะครับ ก็การก็คือ ลูกค้าบอกว่ามันไม่มีแรงหมุนเบอร์หนึ่งนะครับแต่เบอร์เบอร์อื่นก็แรงดีอยู่ว่างั้นเนาะ เดี๋ยวเรากดเบอร์หนึ่งดูครับ นี่ครับ เอ่อ เหมือนสตาร์ทตัวช้านะครับ แต่ก็พอได้นะครับเบอร์สองครับ เบอร์สองมันจะปกติครับเบอร์สามครับ เบอร์สามก็โอเคได้อยู่ครับ ทีนี้ปรากฏว่า พอมันหมุนมาถึงตรงนี้ครับมันเลยครับมันดังแกกเหมือนกับมันดันใบไว้ครับ ปรากฏว่า ผมเอาผมหิ้วมานะครับ น็อตตัวนี้มันหลุดนะครับก็เลยทำให้ลูกปืนตัวนี้กับสปริงตัวนี้มันหลุดมันมันเบียดไปจนจนหันไปอย่างนี้เลยครับแล้วก็ไปเบียดกับตรงนี้ดังแก้แก้แก้ เดี๋ยวเรามาหาไอ้ตัวล็อกคอตรงนี้ก่อนนะครับ จะเป็นกิ๊บล็อกนะครับกิ๊บล็อก ผมก็เก็บไว้หลายตัวอยู่ อ่าตัวนี้น่าจะได้นะครับ เดี๋ยวหาสักสองสามตัวครับเผื่อตัวนี้ไม่ได้ ตัวเล็กหน่อยนะครับ ตัวนี้จะเล็กหน่อย ตัวนี้น่าจะได้เนาะนะครับ ก็ สปริงคอหลุดหายครับมันจะเป็นลูกปืนเล็กๆครับอีกตัวหนึ่ง ผม ก็พยายามหาลูกปืนไว้ลูกหนึ่งนะครับ หายไปไหนแล้ว สวยแล้ว อ๋อนี่ครับเนี่ย ลูกปืนคอมันจะเป็นเล็กๆอย่างนี้ครับ แล้วก็ จะมีสปริงอยู่ในคอมันนะครับแบบนี้ ครับ อ้าว หายไปไหนแล้ว นี่ครับ ตัวนี้เป็นสปริงแกนสายนะครับตัวนี้สปริงสายตัวนี้สปริงคอนะครับมันจะเล็กกว่ากันนิดนึง นะครับมันจะเป็นยาวๆเล็กๆเนี่ย เดี๋ยวผมจะเอามาใส่ให้เพื่อนได้ดูกัน นะครับเดี๋ยวอันดับแรกผมจะถอดใบออกก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็ถอดตรงนี้ออก ตัวนี้เป็นรุ่นสูงนะครับเอ่อเป็นของหมอฟันนะครับ ก็บอกว่า ให้เปลี่ยนบูชกับแกนนะครับแต่ว่าผมดูแล้วบูชรุ่นนี้ทนกว่ารุ่นใหม่อีกครับผมเนี่ย ก็ไม่น่าเปลี่ยนเนาะน่าจะเอาไว้เหมือนเดิม นะครับก็ประมาณนี้เนาะ นี่ครับตรงนี้ครับที่ว่าผมว่ามีปัญหานี่ครับดึงออกมานี้ได้ นี่ครับ สปริงกับลูกปืนมันอยู่ตรงไหนนะครับเพื่อนๆหลายคนก็ยังไม่เคยรื้อเนาะหลายคนก็รู้แล้วนะครับนี่อยู่ตรงนี้ครับ เป็นแกนสายนะครับเดี๋ยวผมจะถอดให้เพื่อนๆได้ดูครับ ครับผมก็ถอดน็อตสามตัวนะครับแล้วก็ดึงออกมาเลย ไม่มีอะไรยุ่งยากครับ ถอดออกมาแล้ว ก็เก็บไว้ให้ดีนะครับ มีด้านหลังอีกตัวหนึ่งนะครับเพื่อนครับนี่ก็หันมาด้านหลังนี่ สำหรับเพื่อนที่ ฝึกซ้อมซ่อมพัดลมนะครับก็ใส่รองเท้าแล้วก็หาที่รองนะครับ แบบที่ผมทำนะครับเป็นพื้นไม้ ใส่รองเท้าอย่าวางที่ปูนนะครับเดี๋ยวไฟดูดนะครับถอดปลั๊กทุกครั้งเมื่อเราซ่อม อย่าลืมนะครับเพื่อนครับ เมื่อเราเสียบปลั๊กเราก็อย่าไปจับสัมผัสโดนโลหะ ครับก็ จริงๆก็ปลอดภัยไว้ก่อนโอ้ดำตี้เลยครับตรงนี้ ผมจะเก็บมันไว้ต่างหากเพราะว่าน็อตบางตัวใช้ด้วยกันไม่ได้นะครับ ซี หนึ่งจุดห้า ไมโครนะครับนี่ดูตรงนี้ บางคนยังดูไม่เป็นนะครับ หนึ่งจุดห้า ยู เอฟ เพื่อนๆต้องตั้งมาในย่านนี้ครับเนี่ยเป็นเท่ากับแบบนี้นะครับ อันนี้คือสัญลักษณ์ของตัววัด C นะครับ สัญลักษณ์สัญลักษณ์เสียงก็เป็นขีดๆไดโอดก็เป็นหัวแหลมๆอย่างนี้นะครับ ของผมต้อง อ่าตั้งในย่าน N กับ F นะครับตัวนี้ เพราะว่าต้อง reset เพราะว่าในย่านนี้มีสามตัวสี่ตัวอยู่ด้วยกันนะครับก็เลยต้อง reset หาบางย่านมันมีอันละตัวครับไม่ต้อง reset มันแค่ขึ้นของมันเองการวัด C ตัวไหนก็ได้นะครับ หนึ่งจุดห้า ต้องขึ้นเต็มนะครับ เดี๋ยววัดอย่างนี้เลย ฝั่งไหนก็ได้ครับไม่มีดำแดง หนึ่งจุดแปดเก้าเก้าศูนย์ C ไม่เสียนะครับเนี่ย C ได้ทำแรงอาจจะขาดครับเนี่ยนะ นะครับ นี่ครับขยับได้แล้วอย่างเงี้ยเนี่ย มันกรอบหมดแล้ว นะครับมันกรอบเลยครับผมที่ชุดซ่อมผมแถมไปนะครับมันจะมีตัวนี้แถมไปด้วย โอ้โหระยะชักก็ไกลเลยครับถือว่าเยอะ บูทน่าจะเสียแล้วครับ เดี๋ยวรื้อออกเลยเหมือนเดิมครับปูสองนิ้วนะครับวัดดูที่นิ้วนะครับได้สองที เราจะเอาตัวนี้ออก ถ้าหาตะปูไม่ได้ใช้เหล็กอะไรก็ได้นะครับที่ว่าเคาะแล้วมันออก นะครับ นี่ครับ ตัวล็อกแกน เสร็จแล้วนะครับมันจะเป็นเขาดำๆอย่างนี้ครับเนี่ย ถ้าเพื่อนๆไม่ใช้กระดาษทรายขัดออกดึงไม่ออกครับเพราะมันจะติดตรงนี้ แล้วเราวัดเอาต้องขัดออกให้หมด พอมันสะอาดอย่างนี้เราก็ค่อยขันน็อตออกนะครับอย่าให้เหล็กตัวนี้หลุดจากตรงนี้นะครับ ครับดึงด้านหลังออกตรงนี้ก่อนนะครับ แกนหมดนะครับแบบนี้แกนหมด มันก็ติดมือนิดนึงผมไม่จะใส่นี่ครับ ข้างหน้าก็หมดนะครับเนี่ยโอ้ดีนะที่ ถอดออกมาดูนะครับถ้าอย่างนี้ส่งลูกค้าไปก็เหมือนเดิมครับมันไม่หมุนหรอกครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะมัดตรงนี้ไว้ก่อนนี่ครับตรงนี้มือผมกดไว้ตลอดนี่เพราะอะไรผมกลัวมันขาด กดไว้ตลอดนะครับนี่ครับนิ้วนี้กดไว้เลย ครับแล้วก็ดันตัวนี้ออก ทีนี้กดกดกดตามไปเลยครับนี่อย่าปล่อยนะครับมือนี้ต้องจับไว้ ตรงนี้ต้องใจเย็นนะครับ นี่ครับแบบนี้เลย อย่างนี้เลยนะครับอย่าให้มันหนีไปไหนเลยครับหนีอย่างนี้เลย ครับ เพื่อนๆต้องมีอันนี้นะครับไว้รัดเวลาเจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับในชุดซ่อมผมก็ได้แถมตัวนี้ไปสองอันมันจะเป็นเซตของมันเลยนะครับ แล้วก็สอดเข้าไปก่อนเพิ่งไปจับมันตรงไหนนะครับ ครับสอดเข้าไป ทีนี้คือขั้นตอนสำคัญนะครับในการรื้อนะครับ ถ้าถ้ามีตัดออกก็ได้นะครับ โอเคปลอดภัยแล้วครับผม แล้วก็เอานี้ใส่ไว้เหมือนเดิมก่อน นะครับเสร็จแล้วเราก็ดึงออก มันก็จะเห็นตัวนี้ด้านใน ไอ้ควงเอามาจากมอไซค์ครับ เพื่อนๆเราไขควงมาต้องลบเหลี่ยมออกนะครับ ลบลบมุมนี้ครับสองมุมเลยถูกับปูนนะครับ นี่จะเป็นเบ้าอย่างนี้เนาะ เอ่อทีนี้พอเราออกมาเสร็จมันจะมีตัวหัวแหลมแบบนี้นะครับกับตัวไม่มีหัวแหลมใช้แทนกันได้ไหม ใช้แทนกันได้นะครับเราเอาแบบธรรมดาแบบนี้มาก็ใส่ไปเลยไม่ต้องใช้หัวแหลมก็ได้ แบบนี้เนาะ มันไม่มีข้างนะครับ เราก็ใส่ไปเลย ใช้นี้ตัวเดิม กดลงไปก่อน เพราะว่าตัวนี้ขอบจะตื้นมากไม่เหมือนของฮาตารินะครับ ทุบให้มันได้ที่ก่อน ตะแคงฝั่งไหนใส่ก่อนก็ได้ ดูว่าตรงไหนมัน เอ่อ ใส่ง่ายนะครับแล้วก็ นิ้วหนึ่งกดไว้ครับกดฝั่งนี้ฝั่งที่มันสูงสูงไว้นิ้วไหนก็ได้นะครับ ผมใช้นิ้วกด สองนิ้วก็ค่อยๆเคาะ อย่างนี้นะครับแล้วก็ไล่ไปเรื่อย เคาะไล่ไปเรื่อยๆนะครับ อย่าแรงนะครับเพื่อนๆครับ มันพอเข้าก็พอ ค้อนค้อนมันแรงไปครับเคาะไปจะยุบ จริงต้องใช้ตัวเบาๆอย่างนี้นะครับ ครับผมเคาะไปเรื่อยๆ แค่นี้เองครับผม ส่วนตรงที่บากนี้เราค้อนเคาะก็ได้ครับแรงๆหน่อยก็ได้ นี่ครับอย่าแรงมากครับเดี๋ยวแตก ถ้าขอบแตกก็หมดเหมือนกันนะครับ มันจะซ่อมยากมากนี่ครับเอามือลันดันนะครับมันไม่ไปตามมือถือว่าโอเคใช้ได้ เสร็จแล้วครับเพื่อนครับก็ไว้ก่อนนะครับ ตัวนี้ดำจนสกปรกมากเลยครับผม ก็ ฝั่งนี้ต้องหาผ้ามาลองนะครับเพราะว่าเดี๋ยว ขดลวดเราเสียนะครับ แบบนี้นะครับผ้ารองไว้ก่อน ก็ไขควงปากแบนนะครับเหมือนเดิม ตอกลงไป ครับผมก็ ถอกเบาๆมันก็หลุดออกไปแล้วครับ นี่เนาะ ก็เอาไว้เป็นอะไรก็ได้ครับ อะไรนะที่ไว้เป็นบูทครับผมส่วนมากผมเก็บไว้เป็นบูทเวลาไม่มีบูทยาง เอามาแทนได้ ตัวนี้เราก็เคาะให้ มันคืนตัว ใส่ไปเหมือนเดิม ก็เพื่อนๆที่ ฝึกทำนะครับก็ทำตามคลิปเลยครับผมก็ไปเรื่อยๆ ไม่ต้องรีบนะครับ พอแล้วนั้นเราก็จะได้เป็นอาชีพ เป็นอาชีพเสริม ผมก็คิดกับลูกค้าไม่แพงนะครับเพราะว่าถือว่าเอามาฝึกให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วย ถ้าเพื่อนๆซ่อมเป็นอาชีพนะครับก็บวกค่าแรง ไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ก็หมายถึงว่าสมมติค่าอะไร เพื่อนๆเปลี่ยนไปห้าสิบบาทเพื่อนก็บวกไปสัก ร้อยห้าสิบค่าแรงร้อยหนึ่งอะไรประมาณนี้ครับแล้วแต่ความยากง่ายของพัดลมแต่ละรุ่นนะครับ ก็ถือว่าเป็น เป็นอาชีพเสริมของเราแล้วกันเนาะ พอมันเข้าเสร็จนะครับเราก็ตอกริมหน่อยก็ได้ครับริมเก่านะครับรอยเดิมมัน ครับเป็นริมอยู่ เสร็จแล้วก็เอาไขควงลองงัดดูครับเนี่ยครับมันไม่หลุดหรอก โอเคครับเสร็จแล้วครับผม ครับเพื่อนๆครับตัวนี้เป็นของฟิลิปเนาะ ทีนี้เป็นสิบหกนิ้วเหมือนกันนะครับเราสามารถใช้ของ ฮาตาริแทนได้นะครับ เดี๋ยวเราไปซื้ออะไร ผมก็ ไปซื้อมาแล้วครับผมร้านอมรเนาะ
เนี่ย
นะครับ
มันพอยังไอ้เปรี้ยวๆอ่ะ
เป็นของฮานตารินะครับแต่ว่ามันใส่ด้วยกันได้ครับ เท่ากันเป๊ะเลยครับผม นี้เราก็ ถอดตัวนี้ออก นี่ครับผม อันนี้ก็รอยรอยมันถลอกเนาะแบบเยอะเลย ก็เข้าลงไปเลยครับเพื่อนครับ ประมาณนี้ครับ เราเอาเดิมนะครับเป็นตัววัดระดับ นี่ครับมันจะมีรอยใสๆอยู่ตรงนี้ น่าจะเป็นตรงนี้นะ นะครับมันเท่ากันแล้วครับผมนี่ เราก็เอาตัวนี้ใส่เหมือนเดิม นี่ก็ใส่เหมือนเดิม ตัวนี้ยาวไปหน่อยนะครับเราก็เข้าไปอีกนิดนึง ประมาณนี้นะครับ ได้แล้วครับผมแค่นี้เอง ครับเสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วนะครับเราหยอดน้ำมันจักรเลยครับสองข้างเลย นี่ครับ ตัวนี้ด้วยนะครับเพื่อความลื่นเวลามันสายนะครับ ตัวนี้สปริงหายครับมันอยู่ในรูนี้แล้วก็จะมีลูกปืน อ่าเวลาเราหมุนคอมันดังแกรกแกรกครับคือตัวนี้นะครับ ดังแกรกแกรกนี่เนาะ ครับ ต้องใส่ตัวนี้ไปนะครับนี่ใส่ตัวนี้ก่อน นี่ครับใส่อย่างนี้ นะครับ ตรงนี้ก็เอาสปริงกับลูกปืนใส่ก่อนที่เราจะยัดใส่ ใส่ตัวนี้นะครับ อ่า แต่ผมยังไม่ใส่ผมจะใส่ตัวนี้ก่อน เดี๋ยวเราใส่ตัวนี้ไปแล้วก็ลองโยกดูว่า มันพอดีหรือเปล่า เหมือนจะลึกนะครับเนี่ย เดี๋ยวลองประกบดูก่อนครับผม ลึกจริงด้วยครับ โยกเยอะเกินไป ก็แสดงว่าบูทสั้นเกินไปครับ เดี๋ยวผมเอาตัวนี้ลอง เดี๋ยวจะลองก่อน ครับผมเสริมเข้าไปนิดนึงนะครับ ทางด้านหน้านะครับผมมาอ่าเสริมเข้าไปหน่อย เดี๋ยวลองโยกดูครับผม นี่ครับ นี่ก็ถือว่าเยอะนะครับเนี่ย นะครับ อยากได้อีกสักนิดนึงนะครับเดี๋ยวก่อน ถอดมาใหม่ก่อน เดี๋ยวลองตัวนี้อีกนิดนึง เอาไว้ข้างในดีกว่าตัวนี้ ตัวนี้ผมหามาจากที่อื่นนะครับเป็นบูทยาวใหญ่ น่าจะหนาไปนะ จะหนาไปหน่อย ลองโยกดูหนาไปครับผมโยกไม่ไป ออกครับ ได้บางกว่านี้หน่อยนึงน่าจะดีนะ ครับใช้ใบเลื่อยตัดหรือลูกหมูตัดก็ได้ผมใช้ลูกหมูตัดเลยครับง่ายดี อ่าผมต้องการแค่สั้นๆนะครับ เพื่อจะเอาไว้ด้านหลังอย่างนี้ ตัวนี้ตัวใหม่เลยนะครับนี่ บูธนี้กล่องสี่สิบบาทนะครับก็เพื่อนๆจะสั่งที่ผมก็ได้เช่นกันนะครับก็สามารถที่จะ อ่า หาให้เพื่อนได้นะครับก็ กี่ถุงก็ได้ครับแต่ว่าถ้าซื้อน้อยนะครับไม่คุ้มกับค่าส่งค่าส่งก็ อ่ายังต่ำสี่สิบบาทนะครับ โอเคเรียบร้อยครับนี่ได้แล้วนี่นิดเดียวครับ เดี๋ยวประกอบเลยครับผมเดี๋ยวเรา อ่า มาซ่อมตัวนี้กันต่อนะครับ เวลาขันน็อตนะครับเราจะขันให้แน่นทุกตัวเลยนะครับเพื่อนๆครับ วิธีการซ่อมก็ไม่มีอะไรยุ่งยากครับดูแล้วสองสามคลิปซ่อมเป็นเลยครับบางคนดูคลิปเดียวซ่อมเองได้เลยนะครับจากพัดลมฮะ ทิ้งไว้อยู่มุมบ้านเนี่ยประมาณ สี่ห้า ปีนะครับนี่ หมุนติ้วเลยครับครับโอเคนี่ระยะชักแค่นี้ได้นะครับนี่หมุนริ้วเลย โอเคเดี๋ยวเราจะเปลี่ยน C หนึ่งจุดห้า นะครับ ใช่ไหม K หนึ่ง หนึ่งจุดห้า เนาะเปลี่ยนให้ลูกค้าใหม่เลยครับผม เดี๋ยว อ่ามาลุยกันต่อ ต่อไปเรามาซ่อมอันนี้ครับนี่ สปริงนะครับนี้ผม ใส่จระบีไปหน่อยนึงครับยัดเข้าไป เอ๊ะทำไมมันนี่ครับงัดให้มันมุดเข้าไปอย่างนี้ครับแล้วก็กดลงไปอย่างนี้ครับ เสร็จแล้วเราต้องล็อกเลยนะครับเนี่ยล็อกตรงนี้ไว้เลย สังเกตว่ามันโผล่มาเยอะนะครับ ถ้าตรงนี้เด้งขึ้นอันนี้ก็จะหลุดไปด้วยนะครับเวลาเราดึงนะก็หาอะไรรองตรงนี้ก่อนเนาะ นี่ครับผมก็ลองไว้งี้ครับ ครับก็ใส่กิ๊บเข้าไป ครับก็เรียบร้อยครับมีเวลาเราหมุนมันจะดังแก๊กแก๊กแก๊กนะครับตรงนี้ ครับเพื่อนครับของฟิลิปนะครับอาการก็คือเบอร์หนึ่งไม่มีแรงครับ ก็เดี๋ยวก็จะมากดเบอร์หนึ่งครับนี่ นี่ครับเบอร์หนึ่งหมุนเร็วกว่าเดิมเยอะเลยครับเพราะว่าซีดคานเต็มนะครับนี่ นี่ครับ นี่ครับตรงนี้ผมใส่คอให้ลูกค้าใหม่นะครับเพราะว่าตอนแรกมันมันวิ่งจนเบียดเลยครับเบียดแล้วก็ ตะแกรงไปเบียดกับตัวคอครับมันจะดังก้ากากเลยครับ เบอร์สองครับนี่ครับ เบอร์สองก็แรงมากครับผมนี่ครับของฟิลิปรุ่นเก่าครับรุ่นนี้ทนมากครับแล้วก็แรงมาก เบอร์สามครับเนี่ยโอ้โหสุดยอดครับเบอร์สามกระจายเลยครับ ครับปกติดีทุกอย่างครับผมก็เครื่องนี้ก็เปลี่ยนบูชเปลี่ยนแกนนะครับก็เสร็จเรียบร้อยเนาะนี่ครับใช้ของฮาตาริใส่เลยครับผมก็ใช้ด้วยกันได้ สำหรับคลิปนี้นะครับถ้ามีประโยชน์เพื่อนๆใหม่ๆที่เข้ามาชมอย่าลืมกดติดตามนะครับ ช่องเกษตรสารนะครับขอบคุณเพื่อนๆที่ยังไม่หนีกันไปไหนนะครับขอบคุณเพื่อนทุกท่านที่กดติดตามมาโดยตลอดนะครับ อยากได้สักหนึ่งแสนไลค์นะครับก็พยายามกดติดตามให้ด้วยนะครับเดี๋ยว เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปนะครับคลิปหน้ามาเจอกันใหม่ ขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ